วัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง เอฟ ซี น้องการ์ตูนทุกคนนะครับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ
สวัสดีนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวทุกคน
เรื่องชายแดนไทยพม่าเนาะ
เกี่ยวกับพม่าอืม
เข้มข้นคุณสุมือแล้วบัดนี้
คือแบบเดือดร้อนกันแบบหนักมากๆค่ะพี่พี่
กระจัดกระจายไปทั่วแล้วชาวบ้าน
แบบล่าสุดอ่ะก็คือขาม
ฝั่งชายแดน
<coughs> ฟังไม่มาเติมน้ำมันอยู่ฝั่งไทยทุกคน ปั๊มทุกปั๊มแบบ อืมติดชายแดนเนาะแบบมันเกลี้ยงแหมทุกคน
ปิดแล้วน้ำมันหาหาปั๊มปิดแล้วบ่ไหว
อืม มัน
เติมกันหลายโพดจนน้ำมันบ่พอบ่มีน้ำมันเติมให้
เดือดร้อนนะ มันแบบเดือดร้อนแห้งทุกคน โอ้โห
ขาดน้ำมันก็บ่มียังใช้เดินทางแหละ ขนส่งอย่างมันต้องใช้รถใช้น้ำมันเนาะบ่มีน้ำมันก็อยู่กันยากเดือดร้อนกันทั่วทิศทั่วแดนมานี่
จนแบบร้องขอชีวิตเลยทีเดียวแบบโอ้ยทำไมไทยคือบ่เปิดเนาะแบบ อืม ทุกคน
จนดิ้นรนอยาก ข้ามฝั่งมาฝั่งไทยเนาะอยากมาซื้อน้ำมันเนาะเพราะมันน้ำมันมันขาดแคลนหลาย
แมน กะมีคนแบบเอารถข้ามมาเดี๋ยวนี้รถแบบรถเก๋งรถอิหยังป้ายทะเบียนพม่าอะนะ
เขาให้มาอยู่บ่บ่แน่ใจจะเบิ่งอยู่
อ่า เอาก็เข้าเข้าให้มาไง
เอาข้ามมาเติมฝั่งไทยใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละเดือดร้อนจนน้ำมันห้าปั๊มใหญ่ฝั่งเขาน่ะบ่ปิดแล้วบ่พอมันบ่มีน้ำมันให้เติมเพราะว่า ฝั่งเฮาบ่ส่งน้ำมันให้แล้วเนาะ
แมนแมนทุกคนมันก็ยาก
หลายมือเลยเด้
ก็เขาเอ่อข้ามมาก็คือจังหวัดแม่สายอ่ะฝั่ง
ฝั่ง ฝั่งพุ่นบ่มีน้ำมันให้เติมแล้วเนาะมันอยู่กันยากแล้วเดือดร้อน
ใช่ฝั่งเชียงราย
สิขอข้ามมาเติมฝั่งไทยเนาะ ธรรมดาแล้วมันบ่มีน้ำมันให้แล้วเนาะ
แมนทุกคน
ปั๊มใหญ่กว่าห้าปั๊มก็ปิดแล้วมันบ่มีเติม
โมเมนคือแบบอ่าเขาเข้มงวดเนาะแบบอ่าเขาเข้มงวดอย่างเช่นที่แบบ ไปปิดไฟตัดไฟแบบตัดอินเทอร์เน็ตทุกอย่างทุกคนแบบมันเดือดร้อนแห้งจนล่าสุดทนบ่ไหวอ่ะทุกคนอยากให้ฝั่งไทยนี่อ่าเปิดน้ำมันให้สาเนาะบ่ต้องลำบากขามาเติมฝั่งไทยทุกคนคิดเบิ่งกันแล้วกันว่าถ้าเฮาแบบบ่มีรถเออบ่มีน้ำมันนะเติมรถอิหยังเฮาก็ไปไสบ่ไหลทุกคนเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนาะ
ตัดอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง เดือดร้อนไปหลาย ทุกยอมย่าแล้วช่วงชายแดนช่วงนี้ก็แม้กระทั่งตำรวจสองนายพลของไทยนะนั่นก็โดนเด้งคือกันสองนายพล
แม่น
ที่ว่า
อืม
มีปัญหา
ตำรวจจริงเหรอ
เอาตำรวจไทยสองนายพลไง
อืม
สองนายพลพลตำรวจตรีสองท่าน โดนเด้งเข้าประจำ มองไม่แล้วรอตรวจสอบอย่างเป็นทางการเพราะว่า มีส่วนเอี่ยวกับพวกปัญหาชายแดนเนาะเขากำลังตรวจสอบอยู่ว่าจะเดือดร้อนแหละ เขาเอาจริงเนาะมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
เสียหากิน
เขาเข้มงวดมากเลยนะ
แถวนั้นอย่างเช่นอย่างซี่ สิไปเอี่ยวมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นสิไม่ได้แล้ว ไม่ว่าแต่ไพ่และเดือดร้อนหมดแหละเพราะว่าเขาเล่นงานทุกคน
อืม
ทางฝั่งไทยฝั่งลาว และที่ไทยออกหมายจับ บักมองชิดตูนะเนาะที่ บังคับให้ คนเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ ไอ้นักรบกะเหรี่ยงของพม่านะ ฝั่งนี้ก็นายพลคือกันมั้ง ดังอยู่เพิ่นเห็นฝั่งไทยออกแต่มันออกมาโตเลยได้ว่า จับมันบ่ได้ เพราะว่าคนละประเทศว่าซั่น
อืม
ถ้าเบิ่งติดตามสถานการณ์อีกต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือวุ่นวายแล้วก็
ก็เดือดร้อน
เดือดร้อนเนาะมันเดือดร้อนประชาชนแม่นเดือดร้อนประชาชนเขาเลยบ่แม่นเดือดร้อนประชาชนฝั่งไทย
กระทบไปทั่วหมดแล้ว
ก็คือประทับใจเนาะคนต่างด้าวอย่างเรานะทุกคนแบบ
ไอ้ ที่ ไอ้คอมเมนต์คนไทยโหสะใจคัก
อืม
ถือใจคักเฮ็ดให้เต็มที่ไปเลยว่าซั่น
แม่น ทุกคน
เพราะว่าพม่ามันเลิง มันได้มาเฮ็ดงานที่ไทยแล้วเฮ็ดไปเฮ็ดมามันอยู่ไทยดนมันก็โอ้โหเห็นมันจับกลุ่มประท้วงกันมีสิบคนยี่สิบคนมาประท้วง
คือจะบอกว่าพม่าบางกลุ่มก็ดีนะ อันนี้เราเราจะไม่ได้พูดถึงเหมาเหมารวมเนาะก็คือบางอ่าบางแมนบางคนที่แบบ
แต่ก็ส่วนน้อย
อ่ะอวดดีหรือว่ามาขอสิทธิ์นั่นสิทธิ์นี่จากฝั่งไทยทุกคน
เรียกร้องฝั่งไทยทุกอย่างทาง
แม่มันก็บ่สมควรเนาะ
แนวกรมแรงงานอีหยังซั่นซี่
แล้วก็ อืมพม่าที่แบบดีๆอะนะทุกคนสงสารเขาเจ้าก้มทำมาหากินอยู่หั้นนะ
แต่คนบ่รู้อีโหน่อีเหน่ก็เดือดร้อนไปนำเลยบัดนี้เพราะว่ามันกระทบไปหมดทั้งประเทศแล้วเอาง่ายๆเถอะ
แม่นอือหือ อืม มันเดือดร้อนไปเบิดแม่นทุกคน
ที่เขาเห็นมาเรียกร้องสิทธิ์ ให้ทัดเทียมได้เหมือนคนไทยทุกอย่างว่าซั่นมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะมันเกินไปเนาะ
อืม แม่นแม่น
มันเกินขอบเขตที่เขาจะรับได้ที่เขาจะดูแล เพราะว่าแค่คนไทยเขาก็ยังลำบากยังดิ้นรน หาเช้ากินค่ำคือกันนะก็จะให้ไปดูแลประเทศเจ้าของ นี่แหละปัญหาแบบนี้แหละเขาถึงบอกว่าอุ้มคนของเราก่อนที่ว่าเขาเอาคนของคน ของที่อื่นนี่สันสีที่นายกออกมาบอกตอนนั้นนะ
อืม
เอาคนของเราก่อนว่าซั่น
เราอ่านายกบอกว่าต้องรักษาประชาชนเราก่อน อันนี้แบบประทับใจมาก คือแบบอื้อหือ
มันตั้งอย่างซั่นนี่แหล้วถึกใจหลายคนอยู่เพราะว่า
ใช่ ถึงใจประชาชนมากทุกคน
มันต้องตัดสินใจให้ดีๆว่าจะเฮ็ดจังซั่นจังซี่
ขนาดเราเราเป็นคนแบบที่อื่นนะ เป็นคนแบบต่างด้าวนะทุกคนไม่ใช่ประเทศเขานะ เรายังแบบอ้าประทับใจมากๆเลย ทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวน้องจะพาไปดูคลิปค่ะว่า การที่แบบพม่าแห่มาเติมน้ำมันที่ฝั่งไทยจะเป็นยังไงวุ่นวายกันไหมอ่ะไปดูคลิปกันค่ะ
ในขณะเดียวกันฝั่งท่าขี้เหล็ก ตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ปั๊มปิดแล้วค่ะตอนนี้เขาแห่ไปเติมกันจนน้ำมันมันหมด เพราะว่าเรื่องของการขนส่งน้ำมันตอนนี้คือปิดหมดเลย
ทำให้ในระยะนี้มีรถยนต์ป้ายทะเบียนเมียนมาจำนวนมากเดินทางข้ามฟากมาที่แม่สายมาเติมฮะ เห็นมีการบอกว่ารถติดยาวกว่า หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรตลอดทั้งวัน
ติดอะไรนะสองกิโลเมตร
แล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมว่าปั๊มน้ำมันใน ท่าขี้เหล็กที่ฝั่งเมียนมาเห็นมีการบอกเหมือนกันบอกว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณสักห้าปั๊ม
นี่ ปิดหมดแล้วเขาแห่ไปเติมกันจนน้ำมันมันหมดเพราะว่าเรื่องของการขนส่งน้ำมันตอนนี้คือปิดหมดเลย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยเปิดให้บริการอยู่แค่ปั๊มเดียวเท่านั้นแล้วเปิดแค่ตอนเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงรถยนต์เติมได้ไม่เกินห้าร้อยบาทต่อคันขายในราคายี่สิบเก้าบาทต่อลิตรอ๋อถูกนะเพราะถ้ายี่สิบเก้าบาทต่อลิตรได้ถูกฮะเพราะบางที่ที่ไปสำรวจมาเขาบอกว่าโอ้โหเกินไป
อืมต่อคิวยาวมาก
สองสาม เท่าแล้วนะฮะ
อืม
แล้วเขาบอกขณะที่ราคาน้ำมันมีการกรอกใส่กระป๋องเครื่องดื่ม ขวดเครื่องดื่มประมาณสัก หนึ่งจุดห้า
อืม
ลิตร
คือตรงเนี้ยเป็นฝั่งเขาถ้าบ้านเราไม่ให้ใส่แกลลอนแล้วนะคะ
เออ ไม่ให้ใส่แกลลอนแล้วฮะ
ไม่ให้ใส่เลยแต่ฝั่งเขากรอกใส่ขวดโค้กได้อยู่
กรอกใส่ขวดแล้วก็บอกว่าขายเนี่ยประมาณสัก
อ่า
สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อขวด
อันนี้แพงนะ
แพงสิทำให้ในระยะนี้มีรถยนต์ป้ายทะเบียนเมียนมาจำนวนมากเดินทางข้ามฟากมาที่แม่สายมาเติมฮะเห็นมีการบอกว่ารถติดยาวกว่า หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรตลอดทั้งวัน โอ้โห
แม่สายนี่มันติดกับ
เนี่ยเขาบอกนะ
อืม
พม่าใช่ไหม
เพราะตรงท่าขี้เหล็ก
ติดชายแดนพม่าเลย
สถานที่ราชการมีกระแสไฟฟ้าใช้
ท่าขี้เหล็ก
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเป็นการโซนปั่นไฟถูกไหมฮะแต่ชาวบงชาวบ้านอันเนี้ยขาดแคลน
ค่ะ แล้วก็เรื่องของกระแสไฟท่าขี้เหล็กรู้สึกว่าจะยัง ใช้ไฟจากทางฝั่งลาว
ครับ
แล้วตอนนี้มีการสลับโซนที่จะจ่ายไฟเช่นโซน A บ้านคุณอยู่โซน A
อืม
คุณมีไฟใช้แค่ช่วงเช้านะ
เอ้า
แล้วช่วงบ่ายเขาจะส่งไปที่โซน B เพราะไม่อย่างนั้นกระแสไฟไม่พอค่ะ
อืม
ก็จะต้องมีเรื่องของพวกโซลาร์เซลล์เดี๋ยวหลังจากนี้เห็นบอกรัฐบาลจะต้องคุยเรื่องของการแอบนำเข้าโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เหมือนจะแบบมีปัญหามากขึ้นหรือเปล่า
ได้ยินแว่วๆมาว่าหนึ่งคือจะควบคุมตัดไฟแล้วใช่ไหม
ว่า อืม ค่ะ
มาเอาน้ำมันจะไปปั่นไฟใช่ไหมตัดน้ำมันแล้วอ๋อตัดไฟตัดน้ำมันใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนพอดีไม่เป็นไรจะได้ปั่นกระแสไฟฟ้าได้
เออ ค่ะ
ตัดอีกไม่ให้เอาเข้าส่วนที่บอกว่าเอาเข้าในส่วนของนำเข้าไฟฟ้าจากลาวถูกไหมฮะ ลาวกับพม่า
อืม
มันมีอะไรกั้นกลาง ประเทศไทย
อืม
ก็จะไม่ให้ผ่านประเทศไทยเหมือนกัน
โอ้โห ทุกคน อ่ะ ก็คือเดือดมากเนาะ ต่อคิวเมื่อกี้ที่น้องเห็นทุกคนแบบ ยาวแบบยาวแห้งยาวเหยียดแห้งทุกคน
คนเดือดร้อนธรรมดาแล้วนะวุ่นวาย
เดือดร้อนแห้งวุ่นวายทุกคน อืม แล้วก็อย่างที่ว่า อ่ะใส่ของ อ่านำเข้าจากลาวเนาะก็คือน้ำมันอีหยังประมาณนี้ทุกคน เขาก็สิบ่ให้ผ่านแล้วก็คือตรวจสอบอย่างละเอียด เหมือนแบบไทยเอาจริงนะทุกคนเอาจริงแบบอย่างคักแห้งทุกคน
เขาตัดเขาตัดขาดทุกอย่างทุก
แม่น
สถานการณ์เลยคือว่านั่นแหละผลพิษ
โอ้โห ลักลอบเข้าไปนี่ก็คือ
แล้วก็เดี๋ยว ให้มาเบิ่งคอมเมนต์ที่ว่า
อ่า มาอ่านคอมเมนต์ อืม
เด้งสองนายพลเนาะที่ไปเอี่ยวธุรกิจสีเทาฝั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะของชายแดนไทยพม่าเนาะ มีหลายคักโอ้โห อาชีพที่รวยที่สุดในโลกตำรวจไทยวะซัน
อืม
เจ้าที่รัฐทำผิดขายชาติประหารหรือเนรเทศ เป็นความจริง เป็นความจริงช่วยยึดทรัพย์ด้วย แค่ย้ายนี่นะ น่ากลัวนี่บทลงโทษตำรวจไทยวะซันให้ออกก็ไม่เป็นไรใช้ตำแหน่งหาเงินสีเทามากพอแล้วใช้สิบชาติยังไม่หมดในคอมเมนต์คนด่านะคน
อืม
ไทย ใส่เต็มที่อยู่แล้วอ่ะพวกตำรวจไอ้เด้งสองนายพลนะบอกตำรวจผมชอบบิ๊กโจ๊กมากสุดเพราะทำงานให้ประชาชนไวดีไป <laughs> แล้วก็ก็แบบนี้แหละมันจะปราบตัวการใหญ่ได้ไงประเทศไทยเอ๋ย ตำรวจก็คือกระบวนการไทยเทาดีๆนี่เอง ครับ ให้จำไปว่าประชาชนส่วนใหญ่เขารู้แล้วว่าการเด้งคือการคุ้มครอง ต้องให้ออกไม่ใช่ย้าย พอคดีบิ๊กโจ๊กให้ออกเลือกปฏิบัติว่าสั่นคอมเมนต์ของชาวบ้านของประชาชนคนไทยเนาะหลายครั้งเนี่ยโอ้โหปัญหาซ้ำซากของวงการสีกากีเนาะมันอยู่ธุรกิจ คนมีอำนาจเนาะมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างเงี้ยมาเอาไปใช้ในที่ทางผิดๆเนาะมันไม่ได้เอาในทางที่ถูกเนาะ ยศมียศระดับนายพลทั้งนั้นทำผิดก็ย้ายไปที่ดีกว่าเดิมเด้งคือความคุ้มครองและอยู่ต่อยาวๆหากินอีก ส่งสวยรับสวยกันอิ่มแป้ทำทีเด้งลาออกไปเถอะ แค่ย้ายเนี่ยนะทำไมไม่ให้ออก มีแต่เบิดเลยเนี่ยเต็มเลยเต็มคักเลย
คอมเมนต์กระจายค่ะทุกคน
คอมเมนต์กระจายเลยเด้งสองนายพลสองคนเนี่ยนะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับชายแดนไทยพม่าแล้วก็ มีชื่อไป มีส่วนเกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบอยู่
ถามว่ามันมีไหมมันก็มีหมดทั่วโลกแหละแบบนี้นะมันก็มีนะทุก
แม่งเข้าบ่มากอยู่แล้ว
มีนะ อ่าแต่ว่ามัน
แบบนี้คือ
แล้วแต่ประเทศอื่นว่าจะมีน้อยแค่ไหน
มีน้อยมากแค่ไหนว่าจะเฮ็ด
อืมแต่คนเรา
เฮ็ด
อ่ะทุกคนขออภัยเมื่อกี้มอเตอร์ดี้จะหมด
แบตอ่อนเนาะ
<laughs> แวตออน อ่ะ
มาต่อกันไหมนะครับ
แมนทุกคน การนี้แหละมันกะเนาะบางคนกะโลภมากเห็นเงินจั่งซี้นะ
เป็นกิเลสเป็น
เฮ็ดเออเฮ็ดไร่ทุกอย่าง
ไม่ มาโลภหลายเนาะ
แม่น
รู้จักพ่อสีธรรมดาแหละ
แต่ว่าอ่ะเหมือนแบบ นายกประเทศไทยขึ้นมาแบบ นายกขึ้นมาใหม่เนาะแบบเก่งแรงประชาชนคนไทยแบบปลื้มหลายต่อแบบหมายถึงว่า เอ่อต่อให้แบบเออ
กล้าตัดสินใจการบริหารหนึ่งสันสี่ก็
ต่อให้เป็นผู้หญิงก็แบบกล้าตัดสินใจเองทุกคนแบบเก่ง
ก็กล้าเฮ็ดกล้าแสดงออกอยู่
แม่นต้อง
คนแต่คนบ่มักก็หลายคือกัน
อืม
แต่คือให้เขามาแล้วเนาะเลือกเขามาแล้วให้เขาเป็นนายกก็ให้เขาเฮ็ดไปก่อน
อืมแม่น
ดีบ่ดีได้อีก
แม่นทุกคนบ่เฮ็ดบ่รู้อะนะ
อีกสองปีปีเจ็ดศูนย์
อืม
ค่อยว่ากันเนาะ
แม่น
ด่าไปกระซ้ำนั่น มันมีประโยชน์หรอก
คือแบบ
แต่เขาก็เฮ็ด
อืม
เต็มที่ของเขาละ แต่ถ้าคนมักคนชอบมันก็บังคับกันไม่ได้
แม่น
ถ้าเบิ่ง นี่เข้มงวดไปเรื่อยๆแล้วเบิ่งไปซุมื้อมีทุกมื้อแหละข่าว
แม่น
ที่เป็นแนวใดแนวเดือดร้อนก็ฮอดใส่ เขาตัด
ไฟ
ตัดสัญตัดสัญญาณพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยตรงเลย เพราะว่ามีผลกระทบกับคนไทยหลายเลยเขาเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเบิ่งสถานการณ์อีกต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อเนาะ
อ่ะทุกคนรอติดตามต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันซ้ำนี้เนาะฝากเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะพี่ๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ